สวัสดีค่ะ Gift for you destiny tarot ค่ะ อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปดูอนาคต เรามาดูอดีตกันก่อนนะคะ ว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไง มาดูกันเลยนะคะ คุณอาจจะเคยมีความคิด ความเครียด วิตกกังวล กับบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณก็มีความมั่นคง มีความสุขดีนะคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ คุณมีความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็จิตใจด้วยนะคะ คุณเป็นคนโสดที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร อดีตคุณก็ดีนะคะเนี่ย มาต่อกันนะคะ คุณอาจจะเคยมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณรู้จักนะคะ คุณเคยคิดว่า ความรัก ความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่ดีต่อใจคุณค่ะ อ๋อ ในอดีต คุณเคยมีความรักความสัมพันธ์ ที่คุณคิดว่าดี แต่ก็ต้องจบลงไปค่ะ คุณเป็นคนที่มีรสนิยมดี ชอบแต่งตัว เป็นคนพูดเพราะ ชอบท่องเที่ยว มีเสน่ห์ การเงิน ก็ไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ ต่อนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีมาดมีฟอร์ม มีอีโก้ ไม่ค่อยพูดความรู้สึกให้ใครได้รู้นะคะ มักจะเก็บไว้คนเดียว ไม่ค่อยปรึกษาใครค่ะ คุณมักจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เสมอ และคุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ ได้เสมอ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร ต่อนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์แรง มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเอง คนอื่นอาจจะเข้าใจได้ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันกันต่อนะคะ ว่าปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง มาดูปัจจุบันนี้ของคุณนะคะ ปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คุณน่าจะมีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ให้คุณได้เลือก ให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ และคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อนะคะ คุณมีโอกาสทางการเงินเข้ามานะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ด้วยค่ะ ได้เริ่มต้นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำก็ได้นะคะ แต่คุณจะทำได้ดีค่ะ ต่อนะคะ ช่วงนี้ร่างกายของคุณต้องการการพักผ่อน พักฟื้นร่างกายบ้างนะคะ คุณอาจจะทำงานหนักมาตลอด พักผ่อนบ้างก็ดีนะคะ ต่อนะคะ คุณอยู่ในช่วงปรับสมดุลให้กับสิ่งที่คุณทำค่ะ อาจจะเกิดความขัดแย้งอยู่บ้าง ผิดหวังบ้าง แต่คุณก็รับมือได้ด้วยความเป็นตัวตนของคุณค่ะ คุณก็ยังมีความพร้อม ความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้คุณมีการวางแผนงานเพื่ออนาคตของคุณ คุณมีโอกาสดีๆ ที่จะได้เติบโตขยับขยายกิจการ รวมทั้งงานที่ทำอยู่ แต่ก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำนะคะ คุณได้รับการยอมรับจากผู้คน จากสิ่งที่คุณทำได้ประสบผลสำเร็จ จากความขยัน ความสามารถของคุณค่ะ ช่วงนี้คุณมีความมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจน คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอนค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะทำตัวลึกลับ ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรให้ใครได้รู้นะคะ ไม่ค่อยมีใครได้รู้ตัวตนของคุณเท่าไหร่เลยค่ะ มาต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตของคุณนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สักครู่นะคะ อนาคตของคุณจะเป็นยังไง มาต่อกันเลยนะคะ อนาคตสดใสแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จ กับสิ่งที่คุณทำ สมหวังในทุกเรื่องที่คุณปรารถนาเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ คุณจะได้พบกับความสัมพันธ์เก่าๆในอดีต หรือพบปะกับเพื่อนเก่าๆของคุณค่ะ คุณจะได้ชัยชนะในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ คุณมีจิตใจที่มั่นคงขึ้น ทำอะไรทำจริง ตรงไปตรงมา อาจจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ คุณจะเอาชนะอุปสรรคและปัญหา คุณจะเดินทางไปสู่จุดหมาย ที่คุณตั้งไว้ค่ะ คุณตั้งใจที่จะทำให้ให้สำเร็จ และคุณก็ทำได้ด้วยนะคะ คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา และผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ คุณจะได้รับความชัดเจนในการตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะยึดติดกับอดีตอยู่บ้างในบางครั้ง บางอารมณ์ของคุณ ถ้าเรารู้ตัว เราควรปล่อยวางนะคะ คุณจะมีความสุข อยู่กับตัวเองได้ทำสมาธิภาวนา เพราะสิ่งเหล่านี้ จะนำพาซึ่งความสุขมาให้คุณค่ะโชคชะตาจะหมุนวน นำความเปลี่ยนแปลงมาให้คุณ คุณจะโชคดีเสมอค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Gift for You Destiny Tarot เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ ขอให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ